ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลตำรวจนักธุรกิจนักกฎหมายนักบัญชี หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในหนังสือเล่มนี้นะคะคนสำเร็จเขาพูดกันแบบไหนเขาแนะนำว่าเราควรที่จะใช้เสียงโทนกลางให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเสียงโทนกลางเนี่ยมันจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเราค่ะโทนกลางก็คือไม่สูงไปไม่ต่ำไปอยู่ในระดับที่พอดิบพอดีแล้วก็ฟังแล้วแบบรู้สึก มันมีความนุ่มนวลแล้วก็ทุ้มลึกฟังแล้วแบบสบายหูน่าฟังอะไรประมาณนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะเขามีวิธีการฝึกให้เราเนี่ยมีเสียงโทนกลางซึ่งจะมีทั้งหมดสี่วิธีด้วยกันที่แรกนะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้การสั่นสะเทือนของลายโหนกแก้มให้ดี มีมีคำพูดที่ว่าเมื่อเป็นนักร้องที่มีโหนกแก้มที่กว้าง ก็จะมีเสียงที่ทุ้มลึก เพราะว่าโหนกโหนกแก้มที่กว้างเนี่ย จะทำให้เสียงของนักร้องเนี่ยเหมือนกับคอนทรัมเบส จะใช้แค่ปากและคอในการเปล่งเสียงออกมาไม่ได้เด็ดขาดนะคะจะใช้แค่ปากกับคอในการเปล่งเสียงออกมาไม่ได้เด็ดขาดการฝึกวิธีออกเสียงแบบผู้ชมเหมือนอย่างที่เราบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่าผู้ชมเนี่ยเขาจะชอบพูดคำว่าอืม อา โอ ซึ่งคำว่าอืมเนี่ยจะทำให้โหนกแก้มเนี่ยสั่นสะเทือนมากแล้วก็คำว่า อา เนี่ยจะทำให้มีพื้นที่ของเสียงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เสียง โอ อ่ะจะทำให้ริมฝีปากขยับมากขึ้นและตรงนี้มันเป็นการ เริ่มต้นฝึกที่จะให้เรามีเสียงโทนกลางนะคะก็ต้องลองฝึกดูเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันต่อเลย และสำหรับวิธีฝึกที่สองนะคะเขาบอกว่าจงเปิดกระบังลม และเขาก็แนะนำว่าในการที่จะทำให้กระบังลมมันเปิดได้เนี่ยเราจะต้องฝึกหายใจ แบบชเว บุญอัมซึ่งชเวบุญอัมเนี่ยเขาจะชอบส่งเสียงที่ส่งเสียงพูดคำว่าพาออกมา ซึ่งคำว่าพาเนี่ยจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะกระบังลมเนี่ยมันเปิดคำว่าพาพอพานสระอานี่แหละกระบังลมมันเปิดมากขึ้น แล้วก็ เขาก็บอกว่าหากทำเสียงคำรามเหมือนเสือหรือลองหาวยาวๆร่วมด้วยก็จะรู้สึกได้ว่ามีพื้นที่ กว้างมากขึ้นความก้องของเสียงก็จะ มากขึ้นไปด้วยคำว่าพาอย่างเช่นอย่างนี้เลย พาแต่ให้เราแบบฝึกพูดบ่อยๆพาพามันก็ทำให้กระบังลมเนี่ยเปิดมากขึ้นแล้วก็เสียงก็จะมีความก้องกังวานมากขึ้นค่ะไปจะเป็นวิธีที่สามวิธีที่สามเขาบอกว่าเก็บอากาศไว้ในปากให้มาก เขาบอกว่าให้เก็บอากาศไว้ในปากครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเป็นเสียงอีกครึ่งหนึ่งเหมือนกับปาร์คจินยอง ก็สามารถที่จะไปดูไปหาดูคลิปของปาร์คจินยองที่เวลาเขาพูดได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าห้ามเกร็งคอและไหล่เด็ดขาดจะต้องไม่ทำเสียงขึ้นจมูก ห้ามทำเสียงขึ้นจมูก แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาแบบอย่างตัวแนนเองเนี่ยเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เป็นภูมิแพ้มานานหลายสิบปีแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเสียงมันพูดออกมาเนี่ยเหมือนเสียงมันขึ้นจมูกอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนเป็นหวัดตลอดเวลา เป็นเพราะว่าเป็นผลพวงมาจากการที่เราเป็นโรคภูมิแพ้แบบเรื้อรังจริงๆ ต่อไปจะเป็นวิธีที่สี่ วิธีที่สี่เขาบอกว่าจงอย่าพูดเร็ว อย่าพูดเร็วเกินไปนะคะ เขาบอกว่าโทนเสียงกลางนั้นไม่เหมาะกับคำพูดที่เร็วเหมือนปืนกล หากต้องการจะออกเสียงโทนกลางที่เหมาะสมที่สุดออกมา ก็จะต้องปรับความเร็วและช้าของคำพูด ปกติต้องใช้ประสาทในการควบคุมจิตใจไปไปพร้อมกับการหายใจ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดก็ประมาณว่าจะต้องตั้งสติ อย่างเช่นเราเป็นคนพูดเร็วใช่ไหมคะ แต่เราอยากจะฝึกให้มีเสียงโทนกลาง เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งสติในการพูด แล้วก็ระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่าตอนนี้ฉันกำลังกำลังพูดเร็วเกินไปแล้วจะต้องลดสปีดลงมานิดนึง แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ พูดไปพร้อมกับการหายใจ เพราะว่าถ้าเราพูดไปโดยที่ไม่หายใจมันจะทำให้เสียงสั่น แล้วก็ใจสั่นอะไรประมาณนี้แนนเคยเป็นข้อนี้ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ